สบายดีสวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขคนครับผมพบกับบ่าวยะออนทัวร์พี่น้องครับผมมาพี่น้องครับผม วันนี้กินข้าวพี่น้องง่ายๆเลยพี่น้องนี่ครับผมทอดปลาทูน้ำพริกกะปิพี่น้องง่ายๆครับพี่น้อง ผักลวกกับผักสดพี่น้อง ผักชีบักแตงนะครับผักกวางตุ้งพี่น้อง ข้าวสวยอ่ะ ไม่ต้องเอาลายใหญ่ห้างพี่น้องพาพี่พี่น้องลงมือเลยครับกินง่ายๆพี่น้องมื้อนี้มา โอ้โห ขออนุญาตใส่มือพี่น้อง อืม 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 หอมน้ำพริกกะปิพี่น้อง น้ำพริกกะปิกับเนื้อปลาทูเข้ากันไหมนะครับ โอ้โห อืม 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 มาครับมาครับพี่น้อง พี่น้อง ปลาทูคำใหญ่ๆ อืม ผักลวกพี่น้องผักลวก อุ้ยผักลวก นี่ อืม อืม ตักคำใหญ่ ใส่ปาก อืม อืม กลับด้านหมดแล้วหนึ่งข้าง อืมพี่น้องเนื้อปลาทูนี่ไง อืม เข้ากันดีพี่น้อง น้ำพริกกะปิกับปลาทูพี่น้องเข้ากันดีครับอืม อืม วันนี้ไม่ได้เจียวไข่พี่น้อง ไม่ได้เจียวไข่เลย ไม่ต้องกินหลายอย่างพี่น้องเอาง่ายๆซ้ำเนี่ยครับ อย่างเดียวก็พอแล้ว อืม อืม อ่ะพี่พี่น้องสุขทุกคน อืม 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 หมดปลาทูไปหนึ่งตัวพี่น้อง อืม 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 มาพี่น้อง อืม น้ำพริกปลาทูมันกินกับผักยังไงพี่น้อง แซ่บเบิด อืม บางคนก็จะกินผักลวกเนาะ ผักลงผักลวก อืมบางอย่างกินอะไรสักอย่างพี่น้อง นี่ อ่ะเพื่อพี่พี่น้อง อืม อ่ะ อืม อืมพี่น้องอืม สองถ้วยพี่น้อง กินข้าวแซ่บยังสองถ้วยล่ะ อืม ปลาทูมาสองตัว อืมกินปลาทูหมดสองตัว ข้าวสองถ้วย โอ้ยแซ่บหลาย อืม โอเคครับพี่ๆน้องๆครับสู่ทุกคนครับผมบ่าวยะออนทัวร์พี่น้องป้าพี่พี่น้องครับกิน น้ำพริกกะปิพี่น้องเผ็ดๆพี่น้องปลาทูหอมๆหมดไปสองตัวพี่น้องผักกับผักแกมพี่น้องบักแตง ผักกวางตุ้งลวกอ่ะโอเคถ้าเกิดบ่าวยะกินบ่ดีกินบ่สุภาพกินหมูมาพี่น้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องสุขุทุกคนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวยะนำด้วยพี่น้องเด้อ วันนี้บ่าวยะออนทัวร์สบายดีสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบาย